วันนี้ก็ได้รองเท้ามาใหม่ของแบรนด์ VS นะครับ กล่องก็สวยรองเท้าก็สวยนะสีนี้ก็สีเขียวมาแรงนะครับ ก็จะสีเขียวทั้งตัวเลยไม่ว่าเป็นถุงเท้ารองเท้า แกะกล่องออกมาก็ลองใส่ดูเลยนะครับ สีเขียวพาสเทลนะครับ สวยมากๆเลยขนาดถุงเท้ายังสวยขนาดนี้นะตัวนี้ก็เป็นรองเท้าตัวใหม่ของแบรนด์ VS นะครับ ก็คือราคาเขาจะประหยัดแต่ว่าเทคโนโลยีจัดเต็ม รุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับทุกคนก็จะมีสีเขียวขาวนะครับนะขาวแดงแล้วก็สีอะไรม่วงๆดำๆนะครับแล้วแต่ความชอบได้เลย ใส่เสร็จก็จะลงสนามกันเลยนะครับทุกคน ตัวนี้ผมก็เลือกไซส์มาเผื่อหนึ่งไซส์นะครับสำหรับคนหน้าเท้ากว้างผมว่าใส่สบายดีนะ เวลากระโดดแล้วลงส้นเท้าลงมานะครับก็นุ่มดีนะครับไม่แข็งคือรองเท้าตัวนี้ก็จับพื้นเกาะพื้นดีทรงตัวดี เวลาเข้าหน้าก็ไม่รู้สึกเจ็บตัวนิ้วโป้งด้วยนะ แต่ว่าเวลางอเท้าก็รู้สึกแข็งๆด้านบนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูเทคโนโลยีของตัวรองเท้ากันนะครับ หนังตัวนี้เป็นหนัง PU นะครับซ้อนด้วยตะข่ายถักด้านในนะด้านตรงส้นเท้าก็มี heel lock ช่วยในการ save ข้อเท้ามาให้ด้วยแข็งๆนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็มีตัว carbon sheet มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว absorption นะครับช่วยในการซับแรงกระแทกตรงส้นเท้านะ ก็โดยรวมๆแล้วนะครับก็เป็นรองเท้าที่สวยมากๆเลยนะครับ ก่อนเลือกไซส์รองเท้านะครับก็วัดเป็นเซนติเมตรเลยนะครับ เปรียบเทียบกับตารางที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะ พอได้ไซส์ที่ต้องการนะครับก็กดตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยนะ